ซี เอ็น เอ็น รายงานว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้สายตรงหาโดนัลด์ทรัมป์เป็นครั้งแรกเพื่อพูดคุยเรื่องสงครามในยูเครน แต่ไม่มีการระบุว่าทั้งคู่คุยอะไรกัน ข่าวออกมาบอกว่าทั้งคู่คุยกันในสองเรื่องใหญ่ แล้วก็ทรัมป์ก็ไปโพสต์บนช่องช่องทางโซเชียลมีเดีย Truth Social ว่าการสนทนาที่เกิดขึ้นนั้นดีมากๆนะคะ แต่ว่า ต้องอย่าลืมว่าตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าการเมืองในสหรัฐอาจจะเปลี่ยนแปลงแต่ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงจนกว่าจะถึง พฤศจิกายน แล้วก็จะยังไม่เปลี่ยนแปลงจนกว่าจะถึง ยี่สิบ มกราคมซึ่งเป็นวันส่งมอบ อำนาจอย่างเป็นทางการนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าประธานาธิบดีโจไบเดนยังมีอำนาจในฐานะประธานาธิบดีอยู่มีรายงานนะคะจาก Financial Times ระบุว่าในช่วงที่เหลือเนี่ย นี่เดือนอะไร กรกฎาคมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราก็หกเดือน เอออีกหกเดือนต่อจากนี้เนี่ย ประธานาธิบดีไบเดนจะ ทำอย่างเต็มที่นะคะในการ จัดสรรงบประมาณจัดหาอาวุธให้กับยูเครนให้มากที่สุด ก่อนที่การเมืองจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะซึ่งถ้ากามาลาแฮร์ริสมาก็อาจจะไม่เปลี่ยนมากแต่ว่าถ้าเกิดทรัมป์มาจะเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สหรัฐจะเดินหน้าทำต่อจากนี้ที่ไบเดนบอก Financial Times รายงานก็คือการที่พยายามไปเจรจา กับ ชาติในยุโรปเนี่ยมีอีกวิธีการหนึ่งก็คือให้ไปทำข้อตกลงทวิภาคีกับยูเครนคือสองต่อสองเพื่อส่งความช่วยเหลือให้กับยูเครนเช่นสหราชอาณาจักรนะเราเห็น เซเลนสกี้เดินสายไปที่นั่นแล้วก็ทำข้อตกลงทวิภาคียุโรปก็ต้องช่วยตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ล่าสุดนะคะยูเครนก็บอกว่าตัวเองจริงๆก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ต้องพึ่งพาตัวเองเหมือนกันนะคะจะไม่รอรับความช่วยเหลือจากสหรัฐหรือยุโรปเพียงอย่างเดียวแถลงการประจำวันของผู้นำยูเครนที่ออกมาเมื่อคืนที่ผ่านมาประธานาธิบดีเซเลนสกี้ระบุว่ายูเครนกำลังพัฒนาและสร้างขีปนาวุธพิสัยไกลของตนเองอยู่ ซึ่งนี่จะเป็นทางเลือก ที่ยั่งยืนของยูเครน จะเป็น สิ่งที่ทำให้ยูเครนได้มีอิสระ ในเรื่องของการกำหนดนโยบายกลาโหมและการต่างประเทศของตนเองเดี๋ยวฟังเสียงเซเลนสกี้ตรงนี้ดูค่ะ
Плюс ракетна програма, наша ракетна програма має хорошу динаміку, і хоч це важке завдання, але поступово ми, ми наближаємося до можливості застосовувати свої ракети, а не лише покладатись на ракети у постачанні від партнерів. Україна має із часом вийти на максимальну оборонну самостійність.
คำถามก็คือว่า ทำไมพี่นาพูดเรื่องนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็พัฒนาอาวุธของเขามาแล้วอย่างเช่นโดรนโดรนใช่ไหม ที่พูดเรื่องนี้เพราะว่า เป็นการพัฒนาขีปนาวุธพิสัยไกล ข้อจำกัดอันนึงของสงครามยูเครนในช่วงที่ผ่านมาที่ ยูเครนรู้สึกแบบหงุดหงิดมากเนี่ยก็คือว่ามีอาวุธนะคือขีปนาวุธพิสัยไกลแต่ใช้โจมตีไกลๆไม่ได้ ก็คือใช้เฉพาะตั้งรับรัสเซียเท่านั้นขีปนาวุธพิสัยไกลที่ชาติตะวันตกไม่ยอมให้ยูเครนใช้โจมตีในแผ่นดินรัสเซียเพราะว่าถ้าเกิดขีปนาวุธที่มันเขียนว่า Made in America Made in ยู เค ไปตกในรัสเซียก็แปลว่าชาตินาโต้เผชิญหน้ากับรัสเซียโดยตรง มีอยู่แค่ครั้งเดียวที่ชาติตะวันตกยอมให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธโจมตีในแผ่นดินรัสเซียได้ก็คือตอนที่รัสเซียจะบุกคาคีฟอะ แล้วก็คาคีฟเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากเบลโกรดซึ่งเป็นเมือง ของรัสเซียทางตอนใต้นะคะแล้วก็รัสเซียเนี่ยใช้เป็นฐานในการตั้งพวกฐานขีปนาวุธอยู่ไม่ไกลกันอยู่กันประมาณ ห้าสิบหกสิบ กิโลเนี่ยก็ยิงเข้ามา ยูเครนก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า ไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้อาวุธในการยิงกลับ จนกระทั่ง ประธานาธิบดีมาครงของฝรั่งเศส ต้องออกมาบอกว่าไม่ได้หรอกถ้าเกิดเราไม่ยอมให้ยูเครนใช้อาวุธของเราไปโจมตีไอ้ฐานของรัสเซียที่อยู่เบลโกรดเนี่ยรัสเซียต้องเอ่อลุกคืบแล้วก็ยึดคาคีฟได้แน่ๆซึ่งยูเครนจะจะลำบากมากเพราะว่าเป็นเมืองใหญ่อันดับสอง ก็เลยอนุญาตให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธของสหรัฐ ยิงเข้าไปในแผ่นดินรัสเซียได้แต่ว่าจำกัดให้ยิงเฉพาะแถวๆเบลโกรด ยิงไกลกว่านั้นไม่ได้แล้วรัสเซียเนี่ยก็ประจำฐานขีปนาวุธไว้ไกลมากกว่านั้นซึ่งยูเครนพอทำไม่ได้ตัวเองก็ถูกโจมตีอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นการพัฒนาขีปนาวุธพิสัยไกลของตัวเองแปลว่าอะไรแปลว่ายูเครนจะมีความสามารถในการเอาอาวุธตัวเองเนี่ยไปโจมตี จุดที่ปล่อยขีปนาวุธมาโจมตียูเครนได้นะคะอันนี้คือเหตุผลง่ายๆทีนี้ อีกอันนึงที่กำลังดุเดือดนะไหนๆก็มาสงครามยูเครนแล้วคือตอนนี้ แนวรบหนักๆก็คือด้านตะวันออกเนาะโดเนสลูฮัน อีกด้านหนึ่งคือทะเลดำจริงๆทะเลดำเนี่ยคนไม่ค่อยพูดถึงแต่ว่าเป็นสนามรบที่ดุเดือดมากเป็นการรบทางทะเล ยูเครนไม่มีกองเรือของตัวเองนะแต่ว่าจมเรือรัสเซียไปได้เยอะมากด้วยการใช้ไอ้โดรนเรือที่ประดิษฐ์ขึ้นเองนะ ล่าสุดนะฮะกองทัพยูเครนออกมาระบุว่าได้โจมตีคาบสมุทรไครเมียอย่างหนักส่งผลให้เรือที่กองทัพรัสเซียใช้เพื่อขนส่งยุทโธปกรณ์ได้รับความเสียหายอย่างหนักเรือที่ถูกโจมตีมีชื่อว่าสตาเวียนิน จอดเทียบท่าอยู่ที่ท่าเรือคาฟคาชซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างแคว้นคราสโนดากับคาบสมุทรไครเมียซึ่งผลจากการโจมตีก็มีรายงานนะคะว่าทำให้รัสเซียต้องสั่งปิดการจราจรบนสะพานเคียชเป็นการชั่วคราวนะคะ เดี๋ยว สะพานเคชนี่ก็เป็นสะพานที่เขาสร้างเพื่อเชื่อมระหว่าง รัสเซียแผ่นดินใหญ่กับไครเมียหลังจากที่เอาไครเมียจากยูเครนไปเมื่อปี สองพันสิบสี่ เนาะรัสเซียก็สร้างสะพานนี้ยาวมากนะยาวมาก นอกเหนือจากขีปนาวุธพิสัยไกลที่ยูเครนจะพัฒนาเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยอีกอันหนึ่งที่ เขาเชื่อว่ายูเครน กำลังจะได้รับแล้วน่าจะเป็นตัวช่วยได้ก็คือ เอฟ สิบหก เนาะ เราก็เคยคุยในรายการเยอะแล้ว เอฟ สิบหก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูนิดหนึ่งนะคะว่า ในส่วนของ เอฟ สิบหก เนี่ย ที่บอกว่ากำลังจะเดินทางมุ่งหน้ามายูเครนเนี่ยมันจะเปลี่ยนเกมสงครามได้หรือเปล่านะคะ เอ่อ เขาบอกว่าไอ้ตัวที่กำลังมาแล้วถึงยูเครนแล้วเนี่ยเป็น เอฟ สิบหก เอ เอ็ม บี เอ็ม Block สิบห้า Mid-Life Update เป็นเครื่องบิน เอฟ สิบหก ที่ถูกปรับปรุงประสิทธิภาพหลังใช้งานไปถึงครึ่งอายุการใช้งาน เพราะฉะนั้น ถามว่า เป็นตัวเปลี่ยนเกมไหมก็จะไม่เปลี่ยนแต่อย่างที่บอกเนี่ยว่ามันอาจจะเป็นแค่ตัวช่วย ไม่ให้ทางรัสเซียได้สามารถครองน่านฟ้าได้อย่างสมบูรณ์ หรือว่ามีคำว่า Air Supremacy นะคะ ก็ ยันยันไว้ก่อนในวันที่ยูเครนยังไม่สามารถที่จะมีฝูงการ ประจำการอย่าง เอฟ สิบหก ได้เต็มรูปแบบนะคะ อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่คนไม่เคยคิดมาก่อนเนี่ยก็คือ การมาของ เอฟ สิบหก เนี่ย คนยูเครนจำนวนหนึ่งโดยเฉพาะที่อยู่ตามชายแดนนะมองว่ามันอาจจะทำให้พวกเขาได้รับอันตรายมากขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าไอ้ เอฟ สิบหก ที่ไปจอดอยู่ในพื้นที่ต่างๆที่ใกล้พวกเขาเนี่ย มันจะกลายเป็นพื้นที่ในการโจมตีอย่างหนักของรัสเซียต่อจากนี้เดี๋ยวฟังเสียงชาวบ้านดูค่ะ
Звичайно, ми чекаємо на будь-яку допомогу і розуміємо, якщо нам нададуть якісь певні літаки, такі як еф шістнадцять чи будь-яку іншу допомогу, і якщо вся та зброя буде локалізуватися в нас на території, саме в нашому місті, то для нас, для, для мешканців цього міста, це є певна загроза, тому що зосередження такої кількості, да, небезпеки в одному місці, це, ну, ніби ми розуміємо, що ворог буде цілитись саме для того, щоб знищити цю зброю. Тому для нас, як місцевих жителів, це також є фактор такий високий ризику. Тому ми за це дуже переживаємо.
คุยกับจีนแล้วจะว่ายังไงนะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลยูเครนถูกผูกมัดรวมไว้กับมัดเดียวกับการเลือกตั้งสหรัฐนะคะเพราะฉะนั้นสามเรื่องนี้แน่นอนเราเกาะติดให้ท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะคะ